When the days all cold and the cars all fold and the
อันทูที่คัดสะสอง
ไม่ใช่เราวันนี้
เออทายโดดล่ะ
โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับ Netr Racing ครับวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์รถลงกันนะครับ เดี๋ยวมาให้มาดูสภาพรถกัน <laughs> มาดูชุดหน้า นี่ แบบ ดูไม่ได้แบบ ที่ถ่ายให้ดูอยากให้ดูแบบคนที่ติดตามอยู่ในเฟซมา มาให้กำลังใจผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมแบบ ก็มีบางแชทที่ผมไม่ได้ตอบเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับแต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับจากใจ ก็มีบางแชทแหละที่ไม่ได้ตอบ เดี๋ยวจะเลื่อนตอบอยู่นะครับตอนนี้แขนยังไม่หายดีเดี๋ยวจะให้ดูแขนมาดูรถก่อน รถก็จะแบบ เสียหายเยอะอยู่นะเสียหายแต่ชุดหน้าแบบชุดไฟ อันนี้ก็จะไฟแตก ไฟแตกดูขยับ อันนี้ ชิวหน้าหลุดเหลือแต่น็อตน็อตแทงนะ บารมีน็อตแทงดูไว้ กล้องโฟกัสเลย การเบรก การแบบก็แบบหลุดหมุนอุ้ยปุ้ยตอน ตอน ตอนมันลงอ่ะมันไม่ได้ลงแบบแหกเลย มันข้างหน้ามันเป็นกองดินเข้าใจป่ะมันเป็นกองดินนะแล้วผมขับมาแบบขับมาแบบตรงเลยแบบ โคตรเร็วอ่ะแบบขับมาตรงแบบโคตรเร็วอ่ะเออ แล้วมันไม่มีมันไม่มีไฟมันเป็นถนนแบบนี้แหละแต่ว่ามันไม่มีไฟ แล้วมันเป็นทางโค้งแบบหักศอกเลย แล้วตรง ข้างทางอ่ะมันจะเป็นที่ดินนึกออกว่า นึกออกว่า เดี๋ยวจะรีวิวแบบ จำลองภาพเหตุการณ์ ข้างทางอ่ะมันจะเป็น มันจะเป็นที่ดินตรงนี้จะเป็นกองขี้ดินนะเว้ย นี่ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นถนนแต่ตรงนี้จะเป็นกองขี้ดิน ผมก็ขับมาแบบขับมาตรงๆเลย ขับมาตรงเลยได้แบบตอนนั้นอยู่ความเร็วประมาณร้อยยี่สิบจะขึ้นร้อยสี่สิบ <laughs> ขับมาตรงเลยแล้วก็ใส่ตุ้มแต่ไม่เห็น มันไม่เห็นขี้ดินก็เลยใส่แบบจังๆเลย ก็เจ็บหนักอ่ะ ตอนชนแบบรู้สึกแบบ แขนขาไปหมดนะแบบลุกไม่ขึ้นเฮีย ลุกลุก นี่กูกูตัดลงลงลง YouTube กูกูตัดลงสดเลยนะเออน้องๆตอนชนก็แบบ เจ็บหนักแบบลุกไม่ขึ้น ก็ได้ส่งโรงพยาบาลแบบได้นั่งรถตากแอร์ อิจฉาพี่ไหมครับน้องๆ ได้นั่งรถตากแอร์นะเดี๋ยวมาต่อกันที่รถอันนี้ก็ประสบการณ์ ประสบการณ์มีแค่นี้นะสำหรับที่แบบรถชนกองขี้หินเดี๋ยวความเร็วร้อยสี่สิบ ก็แขนแขนขาแบบแขนแขนผิดรูปนะอันนี้เขาเรียกว่าผิดไหมเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู เออแล้วก็มีแผลตามถลอกร่างกายไม่เป็นไรมากหรอกก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะส่วนเม้นไหนก็ไม่ได้ตอบก็ขอโทษเพราะว่าตอบไม่ทันครับเจ็บแขนตอนนั้น ตอนนี้ก็เลื่อนหาดูอยู่ กูจะพูดวกไปวนมาทำไมอ่ะ <laughs> เออมาดูรถต่อเลยสปอนเซอร์สปอนเซอร์เข้าผมได้นะสปอนเซอร์แบบไฟตาแบบไฟตาดิจิตอลอะไรประมาณเนี้ยเข้าผมได้นะกับพวกการเบรกพวก ล้อ ตะกร้าก็ แต่ก่อนมันมีนะ คนที่ติดตามผมจะรู้นะว่าแต่ก่อน ผมทำทรง ตลอ ตลอร้อยหกร้อยนี่อ่ะ ตลอทำแบบพวกทรงเชงนะ ทุกคนก็จะรู้อยู่นะคนที่ติดตามผมในช่องผมก็จะรีวิวให้ดูอยู่ แต่นี้ก็ทรงอย่างที่เห็นมันเป็นทรงแว้นเหรอดิ เพราะว่าเขา เพราะว่าเขา เขาถอดพวก ไอ้พวกสิ่งของผิดกฎหมายออกพวก
โหดว่าเป็นซ้ำเลยวันนี้
พวกทะเบียน กระจกมันดูไม่ได้เลยแหมพวกกระจกพวกทะเบียนมันหลุดออกหมดเลยแหมแล้วพวกพวกตะกร้ามันก็หลุดออก นี่มึงบูลลี่ เออไอพวกกระจกพวกตะกร้ามันหลุดออกหมดเลย มันก็เป็นทรงแว้นแบบนี้แหละ ระบบเบรกผมก็แบบ หนุ่ย หนุ่ยเป๋อหรือหนุ่ยเรซิ่งไงเนาะหนุ่ยเป๋อมัน ช่องกระบะซิ่งเอาสูขึ้นมาหลายแผ่น ตามมาเดี๋ยวครับ เอฟ ซีครับ เอฟ ซีครับ เออมา
เอฟซีไอเน็ตไลน์เลย
มาต่อมาต่ออย่าไปสนใจ พวกบางโซ่ก็ไม่มีใครบอกว่ากูทำทรงแหวนกูไม่ได้ทำทรงแหวนนะมันตั้งเป็นมันได้ถอดออกหมดเลยเว้ยเพราะตอนลงมันไปหมดเลย
กระจกมึงเอาออกเหรอ
เออกระจกก็ไปหมดเลยเพราะว่าตอนนั้น
ตอนมึงใส่เบาะมา
รถผมแบบถูกกฎหมายเลยนะ เออตอนไปแบบถูกกฎหมายพอตอนขากลับก็ผิดกฎหมายแหละเพราะว่าได้ถอดออกอะ แล้วมาดูล้อ ล้อแม่งเบี้ยวนะ ล้อเบี้ยวกูอยู่ไหนอ่ะนี่เอ๊ะเอายกรถดิ นี่ นี่ เอาลงทองหัวหน้า <laughs> นี่ล้อล้อมันเบี้ยวเห็นนะ มันลงแรงไม่แรงอ่ะคิดดูล้อเบี้ยวเหี้ย แบบหน้าหน้าถลายเถิกลงไปเลยอ่ะ หน้าแบบเถิกลงขี้ดินไปเลย หน้าเถิกลงขี้ดินไปเลยแบบกิ้งแบบเป็นสิบเมตรแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ไหน ก็เป็นอ่ะเออ เดี๋ยวค่อยเปิดแผงให้ดู อาการรถก็ยังอยู่ดีนะ อาการรถแบบก็มีสะดุดบ้างนิดๆแต่ก็ไม่สะดุดเยอะ
ลูกโซนิกครับ
ตลอลูกเดิมอย่าหาว่าลูกห้าสามห้าสามเห็นปะ มาขับรถดิ นี่มาดูไม่ต้องไปฟังไกลเดี๋ยวไม่ได้ยิน ก็เดินแบบปกติมาดูคันเร่ง มาดูมือพี่ ขนาดมือพี่บิดนิดเดียวเนาะ บิดนิดเดียวยังขนาดนี้อ่ะน้องๆ เออกูไม่ให้ฟังเสียงหรอกเดี๋ยวตำรวจแม่งลงเพราะว่าเรามาถ่ายกันที่ ที่ไม่ปิดนะครับ ส่วนสีท่อ
ยังเลย
มึงดูกูพี่เพิ่งทำสีท่อมาใหม่นะเว้ย แบบตอนนั้น ตอนพี่จะก่อนพี่จะไปลงพี่ทำสีท่อมาใหม่แล้วก็ มีหอยอีกแล้วอ่ะ มันเป็นหอยอีกแล้วนะ ก็เหนื่อยนะครับหมดหมดเยอะนะครับ สีโชคก็เหมือนกันนะครับ สีโชคก็เพิ่งทำมาใหม่นะครับแล้วก็เอาไปลงนะครับก็ หมดเยอะอีกนะครับได้ทำใหม่นะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างนี้ก็เพิ่งทำใหม่ทำใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็เอาไปลงนะครับทำใหม่ไม่ได้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับแล้วก็เอาไปลงอีกนะครับ หมดเยอะอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ครับ ไม่เห็นนะ นี่ อันนี้ก็ทำใหม่นะครับแล้วก็เอาไปลงนะครับหมดเยอะอีกนะครับสีนี่ถลงถลอกปอกเปลือกนะครับ อันนี้ก็ ดูล้มแรงไม่แรงอ่ะร้อยสี่นะเว้ยคิดดูจนมันถลอกอ่ะปอกแฮนก็ถลอกอ่ะ ปอกแฮนยังถลอกอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเปิดแผลให้ดูนะน้องๆ
ที่จริงมันตายไปแล้วนะครับอันนี้ใครก็ไม่รู้ไม่รู้เพื่อน
อย่า เอาไปช่วยกูแน่
คลิปนี้เฉพาะคนโง่เท่านั้น
เอากะยืนดึงกูข้าวกูน้อยสู
มาใส่แต่แหลกกระจบ
เอามามาซอยกูอีดีนี่
เฮ้ย เดี๋ยว
นี่
ไม่เห็น
เป็นเลือดเลยนะเดี๋ยวเสร็จ เหี้ย อุ้ยมันติดว่ะเห็นเนาะ มันติดเหี้ยไม่ต้องดูหรอก มันติดแล้วก็แผลตรงนี้ ไม่อยากเปิดให้ดูเลยมัน แผลตรงขาครับไม่ใช่ตรงไข่ครับถ่ายดีๆครับ
ไข่แตกนะครับ
ไข่ถลอกครับ เออมันพี่ก็พูดวกไปวนมาพี่ พี่ก็ถ่ายสดๆมันจะพูดวกไปวนมาหน่อยนะ ก็ฝากช่องเพื่อนผมด้วยนะครับช่อง Army Racing เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ก็ไปติดตามกันนะครับ เป็นช่องที่เกี่ยวกับทำรถเหมือนกันนะครับ ก็ผู้ติดตามหมื่นหกช่องจริงนะ ไม่มีใครเอาไปก๊อปหรอกแต่ก่อนมันมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ไม่ใช่ไปก๊อปที่ไหน ไม่ดังแล้วมั้งเลยไม่มีเฮ้ยไม่ได้ขิงนะ
นี่ เฮ้ย เฮ้ย
เออสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ แชร์ประสบการณ์เฉยๆ มาพูดให้ฟังว่า ตอนกลางคืนก็อย่าไปหาขับรถเร็วขับรถ ขับรถให้ระวังอ่ะเออ รถสมบูรณ์จริงๆค่อยซัดรถไม่มีเบรกอ่ะใส่เบรกซะเถอะเชื่อพี่มันอันตรายนะครับ รถที่เบรกครบนะเบรกครบยังลงอ่ะแต่มีไว้ก็ดีนะครับไอ้พวกรถทรงเซงทรงทรงเซอะไรทั้งหลายอ่ะ
ส่งสอ
อาร์มย่ออาร์มอาร์มย่อเอ้ยอาร์มย่นอาร์มยืด
เขาไม่ขับตอนกลางคืนนะครับ
ไปหาใส่เบรกซะเด้อแปลงใส่เอา
นั่นปะ ตรงซิ่ง
ครับถูกถูก
เชื่อพี่
เออ
ถูก
เขาเขาขับแต่ตรงมีไฟนะรถตรงซิ่งอ่ะถูกถูก
มันจะได้ เบรกอยู่มันจะได้ไม่อันตรายนะน้อง
ใช่ไหม
ครับ
ๆพวกเบรกหน้าก็เหมือนกัน
รถแบบนี้เขาไม่ขี่แล้วทางมืด
ไปเจนจานดัมจานดิฟก็สำคัญนะครับ
ถูกถูกถูก
ทางมืดมืดเขาไม่ขี่เร็วด้วยนะ
ดัมกับดิฟมันก็มีความแตกต่างกันเยอะไปศึกษาเอานะครับ
ครับ
ทางทางที่ไม่ชินเขาไม่ขี่เร็วนะ
อืม
ใช่ครับ
เบรกก็ไปหาใส่กัน
เฉพาะคนโง่เท่านั้น
มันอันตรายนะครับพวกไฟหน้าไฟท้ายไฟนี่ไฟเลี้ยว
อืม คลิปนี้เฉพาะคนโง่
ใส่กันนะครับมึงพูดเหี้ยอะไรนะครับน้องๆฟังกูครับ ที่ด่าเพื่อนพี่นะครับอย่าเกิดใจ
มันด่าพวกมึงไอ้พวกนั่งโง่
ก็มีแค่นี้แหละครับรถพี่ก็ไม่แรงนะครับแต่ว่าก็เจอได้นะครับพวกทรงเชงนะครับ
เจอรถผมไหมพี่
รถพี่ก็ไม่แรงแต่ก็ลองได้นะครับ
รถ รถผมได้ไหมครับพี่
ตอนนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
When the days all cold and the cars all fold and the